1วันพันกว่าเรื่องของแม่บ้านมารีนนะคะ ไม่เกินจริงค่ะ คอนเทนต์วิ่งเข้าหาทุกวันก็ตามที่อยากทำช่องทำคลิปนะคะ
ใครก็
บอกได้เลยค่ะว่าจิตใจคุณต้องแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยนะแล้ววันเราจะเจอคอมเมนต์ส้นตีนส้นตีนที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ
แต่
ฉะนั้นต้องวันนี้มาส่งของที่ไปรษณีย์ที่อเมริกาอ้าวอีป้ามองกล้องฉันทำไมเอ่ยเดินผ่านไปเลยจ้าความใส่อกใส่ใจเนี่ยไม่ได้มีแค่เมืองไทยนะคะ
วันใจ เรื่อง
มนุษย์ป้าที่อเมริกาก็มีเหมือนกันนางตะโกนเรียกฉันเลยค่ะอาชานีถ่ายอะไรหรอฉันอยากรู้ด้วยอะเธอที่จะตั้งกล้องถ่ายก็ดูซ้ายดูขวาแล้วนะว่าเออไม่มีใครแน่นอนสักพักหนึ่งอีป้ามากลับมาที่เรื่องฉันโดนแซะนะคะ
อาค่ะ ตอน จากไหนวะเนี่ย
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกค่ะ โดนทุกวันโดนไม่เว้นวันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ฉันเนี่ย
ภูมิต้านทานดิฉันมันเยอะอยู่แล้วนะคะทำงานแจกไพ่มา 6-7 ปี มันสอนให้ฉันรู้จักสู้คนค่ะก็ออกมาทานข้าวกับสามีนะคะ
วันนี้
พอดีนางอยากกินบาร์บีคิวนะคะ ก็เลยอ้าววันนี้ก็เลยจัดมาเลย1แมตช์มีคนถามออมว่าเวลาไปทำงานแจกไพ่พี่ไม่ใส่แหวนแต่งงานแบบนี้สามีซีเรียสหรือเปล่าเหตุผลที่ออมไม่ใส่แหวนแต่งงานตอนออมทำงานแจกไพ่เนี่ยเพราะว่าเวลาออม
นะคะ เปล่า
shuffle ไพ่เนี่ยไพ่มันไปติดกับแหวนออมต้องคอยหมุนแหวนตลอดนะคะ
นะคะ
ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ออมรู้สึกรำคาญเวลาที่ออมทำสามีก็เข้าใจนะคะ
ทำงาน
ว่าเวลาออมทำงานเนี่ยออมไม่ใส่แหวนนะคะ คือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเหตุผลมันคืออะไรใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะคะ
ใส่
บางทีก็ลืมเวลาออกไปข้างนอกลืมใส่อะไรเงี้ยนางก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
แต่จะค่ะ
ที่ออมไปกินชาบู ถ้าเกิดใครที่ติดตามออมแรกๆน่าจะเคยเห็นคลิปร้านที่ออมไปกินเนี่ยจะอยู่ในตัวซานดิเอโกนะคะ
นั้นแล้ว
ก็จะมีคนไทยคนเอเชียอย่างเงี้ยไปกินร้านนั้นเยอะมากวันนั้นออมไม่ได้ใส่แหวนแต่งงานไปนะคะโต๊ะข้างๆ
แล้วมาก
คือเป็นผู้หญิงไทย2คน แล้วก็ผู้ชายเอเชีย1คนออมกับสามีก็นั่งสั่งออเดอร์กินกันปกติเนี่ยแหละค่ะ
ออม
แล้วเราสองคนก็พูดภาษาอังกฤษกันตลอดนะคะไม่ได้พูดภาษาไทยบนโต๊ะไทยคนนั้นก็หันไปคุยกับเพื่อนนะคะว่ามึงดูผู้หญิงคนนี้สิผู้ชายใส่แหวนแต่งงานผู้หญิงไม่ได้ใส่แหวนแต่งงานต้องทุเรศแค่ไหนวะมากินกับคนที่เขามีเมียแล้วก็หัวเราะกันคิกคักแล้วก็สายตาก็คือมองมาที่ออมจนสามีรู้สึกได้ขนาดนางฟังไม่ออกออมก็เลย
ผู้หญิงเลย แล้ว นะ
text message ไปบอกสามีว่าเขาพูดเรื่องของเราว่าฉันไม่ใส่แหวนแต่งงานนู่นนี่นั่นนก็อธิบายให้สามีฟังเท่านั้นแหละจ้ะสามีลุกขึ้นเลยค่ะแล้วก็เดินไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าทำไมเป็นคนที่เสียมารยาทขนาดเธอรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นที่เธอนินทาเขาคือภรรยาของฉันเขาจะใส่แหวนหรือไม่ใส่แหวนมันก็เรื่องของเขา
ในเมสเซจ นี้
มันไม่ใช่ธุระของเธอต้องมาสาระในเรื่องของเราพูดไปว่าน้องคะน้องไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะมันเป็นอะไรที่โคตรเสียมารยาทเลยมันบ่งบอกถึงการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวของน้องเลยชะนีไทยสองคนนั้นก็รีบขอโทษออมนะคะอายุอานามน่าจะประมาณ20กว่านะคะแล้วก็รีบเช็คบิลลุกหนีอุตส่าห์ย้ายมาอยู่ประเทศที่เจริญแล้วแต่สมองไม่เจริญตาม
ออมก็เลย เลยนะคะ ไปเลย